ตั้งแต่มีแฟนคนเนี้ยผมกล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองรู้สึก อย่าเพิ่งรีบทำให้ทุกคนพอใจในเวลาเดียวกันน่ะ เป็นเคสของน้องผู้ชายอายุ 24 นะคะกำลังเรียนจบเนาะสำหรับเคสนี้นะคะ มีแฟนแล้วแต่ครอบครัวไม่ยอมรับ เนื่องจากครอบครัวไม่โอเคกับพฤติกรรมของแฟน แต่เราก็มองว่าแฟนเราไม่ได้มีพฤติกรรมที่ครอบครัวบอก มันเป็นการเข้าใจผิดกัน พยายามอธิบายเคลียร์แล้วก็ไม่เป็นผล ตั้งแต่มีแฟนคนนี้มันทำให้ผมเปลี่ยนความคิดใหม่ ผมกล้าพูดในสิ่งที่กล้ารู้สึก ครอบครัวมีผลต่อการตัดสินใจในการเลือกที่ทำงาน มันทำให้ผมไม่กล้าบอกหรือกล้านำเสนอ ทุกครั้งที่ทะเลาะพ่อแม่มักจะยื่นคำขาดว่าถ้าไปหาเขาน่าจะแฟนใช่ไหมคะ พ่อแม่จะไม่สนับสนุนอะไรอีกแล้ว มันทำให้รู้สึกแย่ และทำอะไรมันต้องมีเงื่อนไขตลอด สิ่งที่น้องเขาต้องการนะคะ เขาเขียนมาว่าผมอยากให้ทุกคนเข้าใจและยอมรับในตัวแฟน ว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คิด เท่าที่ข้อมูลมีนะคะ น้องในวัย 20-25 ปีอะค่ะ มันอยู่ในช่วงวัยที่เริ่มแยกตัวออกมา ซึ่งเป็นพัฒนาการตามธรรมชาตินะคะ ในช่วงวัยนี้อยู่แล้ว คือช่วงที่เราเริ่มมีเสียงเป็นของตัวเองอะและต้องการสิทธิ์ในการเลือกชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความรักอาชีพ การงานต่างๆอะ แต่ปัญหาของเรื่องนี้คือครอบครัวค่ะ แล้วหลายบ้านเป็นด้วยนะ ยังใช้ระบบความคิดเดิมอะค่ะ ควบคุมจากความหวังดี คือการอยากให้ลูกปลอดภัย แต่ไม่ทันรู้ตัวว่ากำลังจำกัดการเติบโตของลูก แล้วแฟนของน้องเนี่ยนะคะ คือกระจกสะท้อนการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เลยแหละ เพราะว่าน้องเขาเขียนมานะคะว่าตั้งแต่มีแฟนคนนี้ผมกล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองรู้สึก มันหมายความว่าแฟนคนนี้อาจจะช่วยให้คุณอะรู้จักตัวตนที่แท้จริงมากขึ้น สิ่งที่ครอบครัวเห็นคือการเปลี่ยนไปไง แล้วตีความว่าลูกอาจถูกชักจูงโดยแฟนคนนี้ แทนที่จะมองว่าลูกมันกำลังโตมันกำลังจะมีชีวิตเป็นของตัวเองมันกำลังจะเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มองแบบนั้นไง อย่างคำที่น้องเขาเขียนมาค่ะ ถ้าไปหาเขาพ่อแม่จะไม่สนับสนุนอะไรแล้ว มันเป็นเงื่อนไขทางอารมณ์อะค่ะ เพื่อควบคุมการตัดสินใจของลูก มันทำให้ลูกเนี่ยนะรู้สึกผิดและขัดแย้งภายในใจ อยากเลือกในสิ่งที่ตัวเองรัก แต่ก็กลัวเสียความสัมพันธ์กับครอบครัว แล้วอีกองค์ประกอบที่สำคัญมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมพอเรายังต้องอยู่ใต้อำนาจของพ่อแม่อะอาจจะยังต้องอยู่บ้านเขาต้องใช้เงินเขาอยู่อย่างเงี้ยด้วยความที่น้องผู้ชายคนเนี้ยกำลังเรียนถึงแม้ว่าจะเรียนจบอะเราก็ยังต้องพึ่งพาเงินเขาอาจจะยังต้องอยู่บ้านเขาอยู่ไง การตัดสินใจหลายๆอย่างในชีวิตอะมันเลยยังอยู่ภายใต้อำนาจของพ่อแม่ มันทำให้คุณอะอาจรู้สึกเหมือนชีวิตตัวเองไม่ได้เป็นของตัวเองทั้งหมดหรอก สิ่งที่เราอยากแนะนำนะ อย่าเพิ่งรีบทำให้ทุกคนพอใจในเวลาเดียวกันน่ะความเข้าใจในเรื่องพวกนี้ค่ะมันไม่ได้เกิดจากการที่คุณอธิบายหรือเคลียร์ใจอยู่นั่นน่ะคุณพยายามอธิบายแฟนมากเกินไปครอบครัวก็จะรู้สึกว่าคุณน่ะกำลังเลือกข้างแฟน ลองใช้เวลาและการกระทำอะค่ะแสดงให้พ่อแม่เห็นว่าคุณน่ะก็ยังเป็นลูกคนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ต้องการที่จะเติบโตขึ้นและมีแฟนคนนี้ที่ส่งเสริมคุณจริงๆพ่อแม่จะค่อยๆลดการต่อต้านลงเลยต้องใจเย็นๆนะคะการพยายามเปลี่ยนใจพ่อแม่ในช่วงนี้มันยากมากอะเพราะสมองของเขาอะค่ะจิตใต้สำนึกอะไรต่างๆมันคือกลไกการป้องกันตัวเองทั้งนั้นเลยพูดยังไงก็ไม่เข้าหรอกค่ะพูดยังไงก็ไม่เข้าใจดังนั้นนะคะให้เวลามันทำงานหรือเลือกเวลาที่เขาสงบและอารมณ์ดีๆอะ พูดด้วยภาษาของความรู้สึกแทนการถกเถียงหรือการโต้แย้งอะและเราเชื่อว่าคุณอะพยายามพูดกับแม่โดยใช้เหตุใช้ผลแล้วใช่ไหมมันไม่ได้ผลค่ะเราอยากให้คุณอะพิสูจน์ด้วยความรับผิดชอบมากกว่าคำพูดหรือการเคลียร์ใจเพราะมันยากอะดังนั้นอะพิสูจน์ด้วยการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจเรียนไม่ละเลยต่อหน้าที่ที่ควรจะทำมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนถ้าพ่อแม่เห็นว่าแม้คุณจะมีแฟนอะแต่คุณไม่เสียคนอะเขาจะค่อยๆเปิดใจเองแล้วอีกอย่างมันเป็นการพิสูจน์ใจคุณแฟนคุณด้วยนะอีกสิ่งที่สำคัญคือเตรียมรับมือกับความจริงอีกด้านเพราะว่าบางครั้งแม้คุณพยายามทำดีที่สุดแล้วอะครอบครัวก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะยอมรับนะ คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง คุณต้องเตรียมใจยอมรับว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนทุกคนได้ แต่คุณสามารถรักษาความสงบในใจได้โดยเลือกอยู่ในเส้นกึ่งกลางระหว่างการไม่ละทิ้งครอบครัวและไม่ละทิ้งหัวใจและชีวิตของตัวเอง ให้มองชีวิตและอนาคตของตัวเองนะในระยะยาวตอนนี้คุณยังอยู่ในช่วงที่ต้องพึ่งพาครอบครัวแต่มันไม่ใช่ตลอดไป ครอบครัวจะเริ่มเห็นว่าคุณมีวุฒิภาวะมากพอที่จะตัดสินใจในเรื่องของชีวิตและความรักของตัวเอง แล้วมุมมองต่อชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปด้วยนะไม่ใช่แค่เรื่องการงานหรือเรื่องพ่อแม่แต่เรื่องชีวิตคู่ด้วยการเลือกแฟนของคุณอาจจะเปลี่ยนไปด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นในจุดเวลานี้ค่ะคุณไม่ได้ผิดที่คุณจะมีแฟนและรักใครสักคน และพ่อแม่ก็ไม่ได้ผิดที่ห่วงด้วยเหมือนกันแต่สิ่งที่ควรจะทำตอนนี้คืออยู่ในความสงบของตัวเอง อย่าให้ความรักและชีวิตของคุณน่ะกลายเป็นสนามรบแล้วมันทำให้ไม่ว่าใครก็พังทั้งหมดแม้กระทั่งตัวคุณเองอะแต่มันเป็นพื้นที่ของการเติบโตที่ค่อยๆพัฒนาชีวิตตัวเองให้ทุกๆคนเห็น แม้กระทั่งตัวคุณน่ะเห็นตัวเองด้วย